สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยต้อนรับเข้าสู่ AEC อับราฮัมลิงคอล์นพูดจงทำลายศัตรูของท่านด้วยการทำให้เขาเป็นมิตร ตามที่รับปากไว้จากศุกร์ที่แล้วศุกร์นี้ถึงชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดแล้วจุดที่กับผมยืนอยู่นี่คือหลักเขตที่ 73 ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเป็นที่โล่งกว้างไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆเพราะเป็นที่ทับซ้อนยังไม่มีการตกลงแน่ชัดว่าพื้นที่นี้บริเวณนี้เป็นของใครจึงไม่มีการก่อสร้างสิ่งถาวรใดๆทั้งสิ้นคาสิโนฝั่งทางโน้นก็เลิกไปนานแล้วไม่มีแล้วอ้าวถ้างั้นที่ไม่เป็นของใครก็มีปัญหาการกระทบกระทั่งบ่อยสิครับผิดคาดครับชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหาดเล็กแห่งนี้ไม่เคยมีเหตุปะทะหรือปิดด่านหรือประท้วงหรือปัญหาใดๆเลยเพราะชายแดนไทยจังหวัดตราดและเกาะกงของกัมพูชาเป็นญาติพี่น้องกันครับ จุดผ่านแดนบ้านหาดเล็กจังหวัดตราดจึงมีความพิเศษแตกต่างจากด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดอื่นๆคือความสงบสันติปิดด่าน4 ทุ่ม 4 โมง 5 โมงเย็นตลาดชายแดนก็เงียบสงบแล้วกลางคืนไม่มีสถานเริงรมย์ใดๆทั้งสิ้นเงียบกริบคาสิโนปิดตายนานแล้วหาดเล็กที่เป็นชื่อของหมู่บ้านก็เป็นหาดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยแต่ตรงตราดบริเวณนี้นะครับเต็มไปด้วยโขดหินครับดังนั้นหาดที่นี่จึงเล็กจริงๆเล็กสมชื่อนะครับตำบลหาดเล็กนู่นนะหาดเล็กอยู่แค่นู้นเองครับ เล็กนิดเดียวเลยครับกว้างแคบแค่รถสวนทางกันได้ยาวไม่ถึง100 เมตรครับ ป๋าแหงมจู่โจม ปัญหาการประมงทะเล IUU แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาเป็นปัญหาหนักอกจากสภาพที่ไต้กงมีอำนาจมากแต่ปัจจุบันลูกเรือกลับมีอำนาจต่อรองมากกว่าฟังเจ้าของกิจการเรือประมงสะท้อนปัญหาครับ
เป็นลักษณะที่ว่า ขาดคุณภาพ ครับขาดคุณภาพ ทำให้ไม่มีความรับผิดชอบเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวเข้าตามงานกันไม่ไหวตามเอกสารไม่ไหว
กระทั่งอยากจะขายกิจการ
แรงงานปัจจุบันนี้เหมือนเทวดาผมพูดจริง มันเหมือนเทวดาเหมือนเทวดาจริงๆบางครั้งเข้ามาทำงานเนี่ยขาดความรับผิดชอบรวมหัวกันสไตล์มั่งไม่ไปมั่ง เมื่อก่อนนะเจ้าของแพเจ้าของเรือเนี่ยนะ เป็นผู้กำหนดเดี๋ยวนี้ลูกเรือต้องกำหนดเจ้าของเรือนะ
ปัญหาเอกสารเริ่มหมดไปเหลือแต่เพียงปัญหาเรื่องคนงานแรงงานต่างด้าวทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ครับ